สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ BY Station ครับ วันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับ PlayStation ห้า ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับวิธีการจัดการการชำระเงินนะในการซื้อนะครับในการสมัคร Playstation Plus นะครับหรือซื้อเกมในตัว Store ของเขานะครับ รวมถึงวิธีการยกเลิกนะครับในกรณีที่เราสมัครตัว Play Plus ไว้แล้วนะครับแล้วก็เป็นการหักรายเดือนนะเราต้องการที่จะยกเลิกให้เดือนถัดไป นั้นไม่หักอีกนะครับหรือในนี้ก็จะใช้วิธีการ unsubscribe นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อและอยากยกเลิกที่เราสมัครไว้ด้วยนะครับ ก็ในการที่เราจะเซตค่าตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ setting นะครับ ซึ่งอยู่บนขวาของหน้าจอนะ ก็คือบนขวาเลยนะครับ ตรงนี้ผมชี้ให้ดู นี่นี่ setting ตรงข้างบนนี้นะครับ เรากดเข้าไป แล้วก็มาอยู่ที่ user and account นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วครับ ก็จะอยู่ในหัวข้อ Account นะครับ ให้เราเลื่อนมาตรง Payment และ Subscription นะครับ ในส่วนของการเซตค่านะครับที่เราจะชำระเงินนะ ไม่ว่าจะด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือเป็นตัวพวกโค้ดที่เราได้มานะครับ ก็จะอยู่ในวิธีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การ add บัตรเครดิตก่อนเลยอันดับแรกให้เข้าไปที่ payment method นะครับ หลังจากนั้นเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอให้ add credit หรือ debit card ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้เครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้นะครับ ในการ add เข้าไป ถัดมาสำหรับใครที่มี PayPal นะครับ ก็ add เข้าไปตรงนี้ได้ หรือ Rabbit Line Pay ก็ใช้ได้นะครับสำหรับการตัดชำระในส่วนของค่าบริการตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ Rabbit Rabbit Line Pay ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะให้เราขึ้นสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ เราก็เปิด ไลน์ แล้วเราก็สแกนเข้าไปนะ ก็ทำตามขั้นตอนก็สามารถที่จะใช้ Account ของ ไลน์ Pay ในการชำระเงินได้เช่นกันนะครับ หรือ PayPal นะ เช่นกันนะ ก็เขาเรียกว่าล็อกอินเข้าไปนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันที่ credit card หรือ debit card นะครับ เราก็กดไปตรง credit card หรือ debit card ตรงนี้ เขาก็จะมีให้เรานะครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ใช้โทรศัพท์สแกนได้เลยตรงนี้นะ แต่ถ้าใครอยากจะ add ก็กดมาด้านล่างนะครับ use controller นะครับตรงด้านล่างนะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีช่องให้เราใส่นะ ด้านบนจะเป็นตัว credit card ของเราเป็น number นะ ก็ที่เราดูหน้าการ์ดหรือหลังการ์ดของเรานะครับ ก็จะเป็นเลข สี่ ตัวประมาณ สี่ ชุดนะ สิบหก ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้กดเข้าไปมันก็จะเป็นให้เราพิมพ์เลขอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นวันหมดอายุนะครับ ก็จะเป็นเดือน สอง ตัว ปี สอง ตัว อยู่ที่หน้าบัตรเช่นกันนะครับ ตรงนี้เป็น Security Code ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ เป็น สาม หรือ สี่ ตัวแล้วแต่บัตรที่เราใช้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับ ถ้าพลิกด้านหลังบัตรนะจะอยู่ใกล้ๆกับตรงที่เราเซ็นชื่อนะครับของ credit card หรือ debit card นะ แล้วก็ด้านล่างสุดก็จะเป็นชื่อบนการ์ดของใบนั้นนะครับ เมื่อ กรอกทุกอย่างครบหมดแล้วกด continue ไปครับ ถ้าเกิดระบบ ตรวจสอบว่าถูกต้องก็จะขึ้นการ์ดแบบนี้ อ่า มันรู้ถึงขั้นว่าหมดอายุนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหลายบัตรก็สามารถ add เข้าไปได้ แล้วก็เลือกว่าใบไหนตั้งค่าได้ กดตรงนี้กด option นะ ก็จะการตั้งค่าว่าให้เซตเป็นบัตรหลักนะครับ ผมก็เซตบัตรอันนี้เป็นบัตรหลักไปแล้ว บัตรอันนี้หมดอายุไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะลบออกไป ไปได้ นะครับ ก็สามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเซตค่าในการชำระเงินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดพอเรากดซื้อปุ๊บ มันก็จะมาตัดกับบัตรเครดิตใบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้ใน Store นะครับ จะสมัคร อ่า PlayStation Plus ก็ได้เช่นกัน ถัดมาครับสำหรับส่วนโค้ดนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชันที่ สอง นี้สำหรับที่เราได้ voucher หรือโค้ดที่เราไปซื้อตามเซเว่นนะฮะ ก็กดเข้าไปก็ใส่เลขโค้ดที่เราขูดได้มาตรงนี้ แล้วก็กด redeem ตรงนี้ก็เรียบร้อยใช้งานได้เลยนะ ตรงนี้ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ซึ่งโค้ดนั้นก็จะใช้ได้เพียงครั้งเดียวใช้แล้วก็หมดไปใบกระดาษนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ โดยทาง PlayStation ก็สามารถที่จะเช็ค ในส่วนของการที่เราเคยสมัครไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะ ใส่ช่วงเวลาเข้าไปนะครับ อ่าอย่างเงี้ยผมเคยซื้อตัว Play Plus หนึ่งเดือนที่เป็นตัว Extra มาลอง นะครับ แล้วก็ซื้อเกม ที่เขาให้โหลดฟรีอ่ะ มาลองใช้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์อย่างนี้เพราะว่าอยู่ใน ตัวแพ็กเกจของเขานะ มาลองเมื่อหนึ่งเดือน อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะยกเลิกตัว Play Plus ที่เราสมัครไว้ก็จะมาตรงนี้ Subscription ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปก็จะดูมันจะมีทั้งหมดเลยว่าเรา สมัครอะไรไว้บ้าง บางคนมี อี เอ ด้วย มี Play Plus ด้วยนะครับ อันนี้เป็น Play Plus อันนี้ที่ผมซื้อไว้หนึ่งเดือน มันก็จะบอกว่าหมด นี่ข้างบนนี้นะครับ เริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือน สอง จะหมด ยี่สิบ เดือน สาม จ่ายไปแล้ว สามร้อยหกสิบ ซึ่งถ้า ยี่สิบ เดือน สาม เรายังคงสภาพตรงนี้ไว้อยู่ มันก็จะหักอีก สามร้อยหกสิบ บาท ทางด้านล่างสามารถที่จะ cancel ได้นะครับ ถ้ากด cancel ตรงนี้ไป การสมัครครั้งที่แล้วของเรายังอยู่ เราจะใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบ แล้ววันที่ ยี่สิบ ถ้าเรายังไม่ได้กดซื้อเพิ่ม มันก็จะใช้ตัว Play Plus ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเราจะใช้อีกก็เข้าไปซื้อใหม่ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการที่ยกเลิกก็กด cancel ตรงนี้ก็เรียบร้อยยกเลิกได้นะครับ หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนแผนก็ change plan ตรงนี้ได้เลย นี่มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราเป็นแผนอะไรอยู่นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นอะไร อยากจะเป็นรายเดือนรายสามเดือนหรือรายสิบสองเดือนก็ได้เช่นกัน อ่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับว่าการ add บัตรยังไงการยกเลิกตัว subscribe ทำไงนะครับสำหรับใครที่ยังมีประเด็นปัญหา อื่นๆ ก็ลองถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแบบนี้นะครับนำเสนอให้เพื่อนๆ เช่นกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับ BY Station ด้วย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงกดไลค์ให้เรารู้สักนิดหนึ่งนะครับว่าคลิปมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ